tractor คูโบต้าครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับผมติดตัวคีบครับ ลง หกล้อครับนะ เอาใจสายเกษตรครับผมจัดให้ครับ อันนี้เป็นแปลงนะครับ แปลงมัน เห็นไหมนี่เป็นแปลงมันครับ ตัดต้นไปแล้วตอนนี้น่าจะ เอามาไถครับ นะผาน ไถเอามันออกแล้วก็คีบครับ ใส่รถ กู้มันกู้มันครับผม เรามาดูตอนรถเขาลงครับผม โอ้ดูครับอุปกรณ์ เป็นตะข่ายครับเอาไว้เกาะกับตัวคีบแล้วก็ยกครับ นี่รถคีบมัน อ่ารถคีบอ้อยครับรถคีบไม้คีบไม้ยางคีบไม้อ้อยครับ เอามาใส่เป็นที่ยกมัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนลงครับผม เดี๋ยวนี้ห้าสิบแรงมากครับคูโบต้า อืม นะ นิ่มๆนะครับ ลงแบบง่ายๆครับเอาแบบเทียบนะเทียบกับตัวเนินดินพอดีต่างระดับ โอ้ทำนั่นงัดไหมเดี๋ยวแล้ว หางงัดครับผมงานเข่าแล้ว มันติดตัวหางครับ ตัวหางที่เป็นตัวไถครับไถหัวหมูใบเดียวครับเอาไว้ ขุดมันครับเป็นตัวขุดมันครับ ล่อลื่นเลย เดี๋ยวดูครับวิธีการ โอ้ เรียบร้อยครับ อืม อืม อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนน่าจะหาตัวรองครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูไกลดีกว่า เมื่อกี้มันติดหางบ่ <laughs> เออติดหางครับเมื่อกี้ครับเนี่ยติดหาง โอ้หางติดครับ
เอารอนั่นละของรอเดียวเลย
อืม
ไปหันละ
เอาใหม่มาใส่
อ๋อ
อ่ะดูครับเรียบร้อย อืม หางไถ ผ่านเลยครับฉลุยเลย ยอดเลยครับ โอ้ผ่านขุดเหล้าครับผ่านขุดมันไหม อืม อ้าวมาแล้วขุดเลยตัวนี้ ลงมาขุดเลยครับ
มันเน่า
เฮ้ย โอ้ยนี่ครับหัวมันเรา อืม โอ้ โอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ